โอเคนะครับผมก็ใช้ รถไถไม่ได้ดีนักเดี๋ยววันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะใช้รถอีแต๊กดูนะครับผมเอายังไม่หลุดอีกเหรอ <laughs> อยู่ท่านี้เองเหรอ โอ้โห ขึ้นยากดีนักเนาะ นะครับผม ไป อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ผมจะเอา รถอีแต๊ก <laughs> จะขึ้นไม่ขึ้นเอาจังเดียวครับผมแต่วันนี้ผมจะเอารถอีแต๊กนะท่านผู้ชม เอาคันนี้ไปแล้วกัน สวยดี คันนี้อีแต๊กนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ผวงเขาเอ้ยไม่ใช่เอาพ่วงเขาไปด้วย พ่วงเขามันเป็นลักษณะยังไงผมก็ลืมแล้วเลย อันนี้หรือเปล่า อ๋อนี่เจอแล้ว เอาพวกไอ้นี้เราใช้อันที่อยู่นี้เหรอเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้เขาสตาร์ทเครื่องก่อนไปให้เขาสตาร์ทเครื่องไปก่อน ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น ว่ากันไปก็ได้ยอมรับ ว่ากันไป โอเค ไม่มีแตรนะครับผมไม่มีแตร โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยครับที่ครับวิดีโอที่แล้วนี่เมื่อวานนะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนอะ <laughs> นะครับผมเราเอาไปปั่นนามาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่รถคันนี้นะ ไม่ใช่รถคันนี้ไม่ใช่รถคันนี้อาจจะซูมสักหน่อยนึงนะ ซูมสักหน่อยซูมสักหน่อยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย <coughs> ค่อยๆมาครับผม ไม่ต้องรีบก็ได้ครับเดี๋ยวรีบมันจะซวยครับผมเย้ยเย้ย เอาละมาได้อยู่มาได้อยู่มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ไปครับไปไปครับไป เย้ย เฮ้ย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 อย่านะเว้ย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ช่วยอย่านะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้กู้ลูกพี่อย่านะลูกพี่นะอย่านะโอเคครับหมดแล้วครับผม หมดแล้วเราก็ซิ่งได้สินะ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> <coughs> ช่วงนี้ครับ mod ใหม่ในเว็บนะท่านผู้ชมในฟาร์ม19นะแทบจะไม่อัปเดตเลยครับผม แทบจะไม่อัปเดตหรือประมาณเดือนหนึ่งอาจจะมาคันหนึ่งสองคันอะไรเงี้ย จะมีแต่ mod ฟาร์ม22นะครับท่านผู้ชมที่เขาอัปเดตเนาะ ที่แบบว่ามี mod ใหม่ๆมาให้ดูมาให้เล่นนะครับผมบางครั้งก็น่าสนใจบางครั้งก็ ไม่น่าสนใจนะครับ ก็ ฟาร์ม19คือ mod ใหม่เนี่ยมันแทบไม่ค่อยมีแล้วนะครับทุกคน จะมีแต่ฟาร์ม22เนาะสำหรับ mod ใหม่เนาะ ผมก็เลยอาจจะไปเล่นฟาร์ม22ซะส่วนใหญ่นะครับผม เพราะว่า mod ใหม่เขามาเยอะนะครับผม เนี่ยทางดีๆมีไม่ไปนะ ชอบมาทางนี้ ทางดีๆมีไม่ไปเย้ย กล้องไม่ตามไปละกล้องเฮ้ยใครถ่ายวิดีโอวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เอาเฮ้ยใครถ่ายวิดีโอวะเนี่ยเฮ้ยไม่ตามมากล้องเฮ้ย เอาไอ้ตากล้องเลยมันเป็นอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย ตากล้องไปดิ เอา เดี๋ยว ตากล้องมันเป็นอะไรของมันน่ะ เอามึนอะไรของมันน่ะใครเป็นคนถ่ายกล้องมาเฮ้ยเอาค้างไปแล้ว โอ้อะไรวะใครเป็นคนถ่ายกล้องมาท่านผู้ชม เอาเฮ้ยกล้อง ไปดิเอา ใครไม่เป็นคนถือกล้องวะเนี่ยเฮ้ยไม่ให้เงินเดือนนะอย่างเนี้ยตามถ่ายรถดิเฮ้ยโอ้แล้วผมจะขับยังไงเนี่ยถ้ากล้องไม่ไปด้วยเนี่ย เราผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าไม่มีตากล้องในเกมมันจะเป็นยังไงวะท่านผู้ชม <laughs> แล้วใครจะไปถ่ายให้เราวะเราจะขับรถยังไงวะถ้าไม่มีตากล้องอะเนาะ อันนี้กล้องจะตามเราไปนะครับผม ถ้าไม่มีกล้องมันก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ ขนาดเรายังไม่มีแขนมีขาเลยเนี่ยเห็นไหมน่ะ โอ้โห กล้องไม่ตามเลยลูกพี่เอ้ย สงสัยมือกล้องขี้เกียจครับ กล้องขี้เกียจ ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง มาดูกันว่าอีแท็กจะขึ้นหรือเปล่านะครับที่ครับนะเราวิดีโอที่แล้วผมเอารถไถพี่เอารถไถไปแล้วนะครับผม ผมว่าโอ้โหโอ้โหโดดโอ้โห โดดเป็นจิงโจ้เลยลูกพี่เอ้ย เย็นเย็นลูกพี่ใจเย็นเย็นโดดดีจังเลยนะลูกพี่นะ เอ้ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น โอ้ นี่พี่มาช่วยเขานะลูกพี่เอ้ยพี่มาช่วยเขานะลูกพี่ นี่แหละพอมาช่วยเขาปุ๊บแม่งก็เป็นเองอ่ะก็เป็นซะอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหลูกพี่เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ลูกพี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูกพี่ โอเคครับได้แล้วครับผม แหม โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอเคไปท่านผู้ชม ขออนุญาตถอดผวงไว้ เดี๋ยวผมจะ ทำการเอา ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ยทำไมไม่ต่อ มันต้องต่อจากคันนี้เหรอ เอาทำไมไม่สตาร์ทอ่ะเอ้ย ทำไมสตาร์ทไม่ได้วะ ทำไมมันสตาร์ทไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันสตาร์ทไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ผมกดสตาร์ทไปแล้วเนี่ย โอ้ขนาดลากรถไถยังไหว แค่นี้มันจิ๊บจอยมากเลยแค่นี้มันจิ๊บจอยมากเลยผมบอกได้เลยนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ใช่ผมจะถอดออกเนี่ย อ๋อไม่น่าจะไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องขยับออกก่อน ต้องขยับออกก่อนนะท่านผู้ชมคิดว่านะ ปึ๊บ สตาร์ทได้แล้วเมื่อกี้เป็นอะไร มันต่อพ่วงอยู่หรอ โอเคต่อเรียบร้อยมาดูกันว่ารถอีแต๊กเราจะสามารถที่จะ ดึง รถดำได้หรือเปล่านะครับผมแหม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> คันยังใหญ่อ่ะท่านผู้ชมเอ้ย เอาละคันยังใหญ่อ่ะเอามาเดี๋ยวเรามาชมกันนะ3 2 1ไป โอ้โห ตอนนี้ล้อปั่นแล้วครับโอ้โห ล้อปั่นแล้วครับ ล้อปั่นจัดท่านผู้ชมล้อปั่นจัดโอ้โห นิ่งเปีย โอ้นิ่งเปียครับผมทำไมมันนิ่งอย่างนี้เนี่ย ค่อยๆแบบว่าลากเอาลากเอาลากเอาอย่างนี้นะครับผม จะไปถอดทำไมนะลูกพี่เอ้ยอย่าถอดดิ ขอโทษเอ้ย อืดอืดอืด อืด อืดอืม อืมอืมอืม เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มั่วละอันนี้มั่วละอันนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ยอืม อืมหนูมีไฟแดงแป๊บๆด้วย เฮ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ดูมันปั่นท่านผู้ชมดูมันปั่น ปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่นคุณผู้ชมเคยฟังไหมคุณผู้ชม โอ้โหไม่ได้ว่ะเดี๋ยวขยับก่อน เอาใหม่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  ตั้งตีครับตั้งตีตั้งตีนะตั้งตีนะท่านผู้ชมนะ ตั้งตีตั้งตีตั้งตีโอเค ไปครับ ฮะ แล้วไปบีบแต่อะไรของไอ้รถคันนั้นน่ะ อือหือ อือหือ โอ้โห หน้าพี่เป็นซุกหัวเขาแล้วน่ะ โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ตั้งตีดีๆลูกพี่ตั้งตีตั้งตี โอ้อะไรวะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ไม้หาไม้มาลองก่อนโอ้อะไรวะมันขึ้นอะไรยากนักหนาวะเนี่ยพอติดแล้วมันก็ลำบากอย่างเงี้ย นะครับผม โอ้โห โอเคเดี๋ยวเอา ลองไว้ไหนดีวะ ไอ้ฝั่งนี้มันมีแล้วเนี่ยเอาฝั่งนี้แล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ ฮึบจึ๊บโอ้ยหนักก็ได้ไม้ก็หนักซะเหลือเกินเนาะ โอเควางไว้อึ๊บ โอ้ยยัดไปเข้า เอาดันเข้าไปลูกพี่ดันเข้าไปดันเข้าไปให้ล้อมันลองสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ล้อมันลองสักนิดนึงโอเค อย่างนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะเดี๋ยวเอาตัวนี้มาลอง ตัว เขาเรียกว่าอะไรเอามาลองรถอีแต๊กครับแบบว่ามันมีแรงปีนแรงปีนแรงอะไรสักหน่อยนึงนะครับผมดีกว่ามัน แบบว่าวิ่งบนดินลื่นๆเฉยๆนะท่านผู้ชมนะก็ ลองดูลองดูลองนะครับผมลองดูลองดู ไอ้โอ้มันต้อง สตาร์ทก่อนนะครับผม เอาละไปครับ3 2 1เอียงครับโอ้โหรถอีแต๊กเอียงครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยรถขยับท่านผู้ชมรถขยับ ขยับได้ไงวะ เอ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะมาคนเดียวได้ไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ถ้าอีแท็กดึงขึ้นนี่ผมงงเลยนะเนี่ยโอ้โห ผมงงจัดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม แหมจริงๆเลยเชียว คือผมมองว่ามันไม่น่าจะมีใคร ดึงขึ้นแล้ว เอาไปเรื่อยๆครับเผื่อมันจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าเพชรก้อนใหญ่ที่มันสามารถที่จะดึงขึ้นได้ นะครับผม มันต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ที่มีสักวัน มันต้องมีสักวันแล้วไอ้นี่มันไถมาได้ไงวะเนี่ย โอ้มันไม่ขึ้นเลยว่ะท่านผู้ชมเอ้ย เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โห โอ้ย อ๋อเดี๋ยว วันนี้ยังไม่สำเร็จวันหน้าต้องมีวันสำเร็จของเรานะครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ โอ้โห หนอ ลูกพี่เอ้ย